ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะจ๊ะ ประมาณห้าโมงแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวรอพ่อบ้านกันนะ ห้าโมงเย็นแล้ว วันนี้แม่จะทำแกงเห็ดซดน้ำปลาแดกแซ่บๆ แล้วก็ทำอาหารอิหร่านสักอย่างหนึ่งให้พ่อบ้านกับลูกนะ อันดับแรกเราก็ล้างถ้วยล้างจานกันก่อน เพราะว่าเราทิ้งไว้นานแล้วเราไม่ได้ล้างเราขี้เกียจ หุงข้าวเลย ก่อนจะทำกับข้าวอะไรใดๆเราก็หุงข้าวก่อน การหุงข้าวที่อิหร่านนะทุกคนเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้เอ่อ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะ เขาจะใช้แบบหม้อธรรมดาเอาไปตั้งแก๊สเลย เพราะว่าวันนี้เราจะหุงแบบเอาไปผัดใส่ซอส เราก็จะไม่หุงแบบให้มันเละ เราจะต้มข้าวแป๊บหนึ่งนะให้มันอ่อนๆ แล้วก็เราค่อยเอามาเทน้ำทิ้ง แล้วก็ไปผัดกับซอส พอเราผัดกับซอสเสร็จแล้วก็เราค่อยเอามันไปหุงให้สุกนะ แค่นี้ก็คืออาหารอิหร่านแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะทำกับข้าวให้ลูกก่อน เพราะว่ามายืนรอแล้วหิวมาก อือหือ ยิ้มหวานเชียว ขอกินข้าวหน่อยค่ะมาม่า เวลานั่งกินข้าวก็ไม่อยู่นิ่งหรอก อืม ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ อืม นี่ต้องเลยจับแบบนี้ อืม งอแงสักนิดนึง ทำผมสวยๆหน่อยค่ะ กินข้าวนะคะคนสวย รีบกินค่ะ เวลาของมาม่าประชันชิดแล้ว รีบทำเดี๋ยวพอบ้านกลับมาโวยวายโมโหหิวอีก เสร็จแล้วเราก็มาทำต่อ นี่ อาหารอิหร่านจะใช้หัวหอมหัวใหญ่เป็นหลักนะ หอมหัวใหญ่ สับเล็กๆละเอียดละเอียด แล้วก็ไปผัดกับน้ำมัน ตั้งหม้อ ใส่น้ำมันลงไป สักเล็กน้อย นี่คือเล็กน้อยนะทุกคน <laughs> ใส่อาหารอิหร่านมันก็จะใส่น้ำมันเยอะๆ มันๆเนี่ย เราผัดหัวหอมให้มันหอมๆแบบนี้ เราก็ใส่เนื้อไก่เนื้อวัวอะไรหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแต่เราเลย นี่ข้าวก็เดือดแล้ว นี่วิธีดูข้าวโอเค ถ้ามันหักได้ก็แสดงว่ามันโอเคแล้ว นี่เราก็มาล้างน้ำเย็น ล้างน้ำเย็นออกให้มันเย็นแล้วก็พักไว้ก่อน อาหารอิหร่านก็ไม่ยุ่งยากหรอกทุกคน อันนี้ทำแล้วแม่ก็ไม่กินนะ แม่ก็ไปกินอย่างอื่น แม่ก็ไปกินแกงเห็ดเนี่ย ทำให้พ่อบ้านเฉยๆ นี่ใส่ถั่ว ถั่วฝักยาวนะ เอาไปผัดกับน้ำมันให้สุก อันนี้แม่ผัดใส่ช่องฟิตไว้เรียบร้อย เวลาทำมันจะได้ไม่ยุ่งยาก ใส่เกลือ ใส่ผงขมิ้น แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้น อืม แล้วก็ผัดเข้าไปให้มันสุก อืม นี่ผัดผัดคลุกเคล้าโคเลโคเลเข้ากันให้มันสุก นี่เห็นไหม แม่ก็ผัดคลุกเคล้าโคเลโคเลให้มันสุกเข้ากัน มือนึงก็อุ้มลูก มือนึงก็ทำกับข้าว ชีวิตแม่บ้านเนาะ อืม ชีวิตวัยรุ่นก็หมดไปแล้วแหละทุกคน ก็เหลือแต่ชีวิตแม่บ้านเพราะว่าเรามีลูกแล้ว ผัดให้มันสุกนะ ซอสมันสุก ดูยังไงว่าซอสมันสุก ดูว่าน้ำมันที่ข้างล่างอ่ะมันเป็นสีแดง แล้วกลิ่นมันจะเป็นหอมๆออกมานั่นแหละคือสุกแล้ว แล้วก็เอาข้าวมาผัดแบบนี้มาคลุกเคล้า ให้เข้ากันแบบนี้ให้ ถึงน้ำถึงเนื้อถึงพริกถึงผิงนะทุกคนนี่เห็นไหม คลุกเสร็จแล้วเราก็เอาเปลี่ยนหม้อนะ เอา ขนมปังแผ่นบางๆใส่น้ำมันแล้วก็มารองด้านล่างไม่ให้มันติดหม้อ ปิดฝาใส่น้ำสักเล็กน้อยหุงไว้ ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีให้มันสุกนะ พ่อบ้านก็กลับมาแล้วทุกคนข้าวยังไม่สุกเลย ซื้อผลไม้มาด้วย ซื้อเมลอนมาสองลูกยี่สิบบาท แล้วก็มะเขือเทศสิบบาท โอ้โห ได้เยอะมาก ได้เยอะจริงๆ เมลอนนี่ก็ไม่หวานเท่าไหร่นะ ชิมแล้ว ไม่หวานเลย เมลอนเฉยๆ นี่ข้าวก็สุกแล้วทุกคนนี่ ถ้ามันสุกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ข้าวเรียงเม็ดสวยมาก อร่อยเลย เมนูนี้ชื่อว่าลูเบียโพโล พ่อบ้านกลับมาก็ถึงก็ฉันหิวข้าวมากเลย ฉันขอกินข้าวก่อนได้ไหม เอามันได้อยู่แล้ว จัดให้จ้า นี่ กินก่อนเพื่อนเลยไม่รอเลย พอ จัด อาหารให้พ่อบ้านเรียบร้อยเราก็มาทำแกงเห็ดกันต่อ ตอนแรกก็ทำในห้องครัวนี่นะในบ้านนะทุกคนนะ พอกลิ่นมันออกมาสักพักอะทุกคนก็จามแล้วก็ไอ <laughs> เราก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่นะ มาต้มข้างนอกแทน มาต้มเปิดเตาแก๊สปิกนิกมาต้มที่ระเบียงแทน แกงเห็ดแม่นะ แม่ใส่เห็ดแชมปิญอง ใส่พริก เอ่อ หอมแดง ตะไคร้โขลกหยาบๆ แล้วก็ใส่ต้มน้ำให้เดือด ใส่เห็ดลงไป ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปต้มให้เดือด แบบนี้เห็นไหม แม่เปลี่ยนมา มาทำที่ระเบียงแทน เพราะว่ากลิ่นมันแรงเกิน เพราะว่ากินข้าวไม่ได้จาม จามทั้งจามทั้งไอ แกงเห็ดใส่ ผักอีตู แกงผักอีตูใส่เห็ด บ่แม่นแกงเห็ดใส่ผักอีตู <laughs> ผักใบแมงลักเยอะเกิน เห็ดนิดเดียวเอง นี่เห็นดูสุกแล้วนะนี่ทุกคน อื้อหือ กลิ่นแรงมาก
มาทุกคนมากินข้าวทีนี้เสร็จภารกิจเราแล้ว พ่อบ้านก็อิ่มแล้ว เหลือแต่เรานี่ยังไม่ได้กิน อืม อืม น้ำปลาแดกแซ่บแห้ง กับข้าวร้อนๆอร่อยอร่อย เอาบ้างเนี่ย ผักอีตูอ่อนๆเลย ชีวิตแม่ลูกอ่อนกินข้าวทีหลังเพื่อนทุกวันเลย พ่อบ้านกลับมากับจากทำงานก็เหนื่อย หิวมากกินก่อนได้ไหม ไม่รอแล้ว แกงเห็ดแชมปิญอง ฟังดูไฮโซนะ <laughs> ต้องเล่าๆเลย ขาดแต่ใบยานางบ่มี แซ่บคัก ฮะ อันนั้นนะยบลอ ให้มากินข้าวสักนิดนึงก่อนอย่าเพิ่งดื้อ อืม อืม แล้วใครยังมาอยู่เมืองนอก มาเด้อ มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม <laughs> ทำกับข้าวรอสามี เลี้ยงลูก มาแล้ว หน่อยหน่อยแล่นมาแล้ว อ๋อ เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เป็นสุขเด้ กินด้วยไหมแกงเห็ด <laughs> กินเป็นไหม กินเป็นไหมแกงเห็ด อืม อืม ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ